สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck วอร์ล็อควงล้อนะครับเวอร์ชั่นล่าสุดที่เขาจัดกันมาตอนนี้นะครับ ซึ่งจะใช้ประโยชน์จากการมีการ์ดเต็มมือและลงการ์ดเวทมนต์อย่าง พันธสัญญาตรอกมืดร่ายสี่นะครับเรียกมารที่มียั่วยุและมีค่าพลังเท่ากับจำนวนการ์ดในมือเรานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงต้นเกมก็จะเป็นการจั่วนะ โดยพลังฮีโร่ครับจั่วไปจั่วไปนะครับจนการ์ดเต็มมือแล้วก็ใช้การ์ดใบนี้นะครับเรียกปีศาจออกมานะพร้อมกับการใช้โลงหลอมเจตจำนงนะครับร่ายสามเป็นพื้นที่นะ เลือก minion ฝ่ายเราหนึ่งตัวเรียกยักษ์ที่มีค่าพลังเท่า minion ตัวนั้น แล้วก็จู่โจมออกมานะครับซึ่งใน deck เราจะมีอีกหลายตัวนะที่สามารถเรียกออกมาได้และมี stat เยอะๆนะครับอย่างเช่นตัวตำนานตัวนี้ร่ายหก โลเคนผู้คุมขังยอกซารอนครับคำรามสู้ศึกค้นพบ minion จาก deck เราหนึ่งใบ เรียกระยางที่มีค่าพลังเท่ากับมันและยั่วยุนะครับก็อาจจะเป็นการเรียกตัว สิบห้า สิบห้า นี้ออกมาก็ได้นะครับได้ stat สิบห้า สิบห้า เลยนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยื้อแล้วก็จั่วไปช่วงต้นเกม combo หลักในช่วงต้นเกมก็จะเป็นการลงลงหลอมเจตจำนงกับ minion ตัวยักษ์มาแล้วก็ปี้ออกมานะครับส่วนท้ายเกมก็อาจชนะด้วยการใช้วงล้อมรณะตามเดิมร่ายแปดทำลาย deck ทำลายฮีโร่ศัตรูในห้า turn นะครับ <coughs> ซึ่งเรามีการที่สามารถช่วยได้ ในการที่เราทำลาย deck ไปแล้วก็คืออ่า Symphony of Sin นะครับ การไปบนร่ายห้าค้นพบและเล่น Movement หนึ่งท่อน สับ Movement อื่นอีกหกใบเข้า deck เรานะครับก็เป็นการลดความเจ็บในการจั่วเวลาหมด deck นั่นเองนะครับ หรือจะเป็นการ์ดอย่างอ่าซิลิแอกดีลักสามพันตัวนี้ที่เราดัดแปลงมันให้มีโล่ศักดิ์สิทธิ์ยั่วยุสู่ชีวิตและจู่โจม เสียงสุดท้ายนะครับสับการ์ดนี้เข้า deck ก็ทำให้เราไม่มีทางจั่วการ์ดหมด deck ได้นั่นเอง หลังจากที่เราใช้วงล้อไปแล้วนะครับ ไป ลุยกันเลย
เฮลสครีมหมายหัวเจ้าไว้แล้ว
เจอกับ Warrior เก็บวงล้อไว้เลยนะครับ ได้ใช้แน่ วงล้อมรณะเนี่ย เพราะ Warrior มันช้าอยู่แล้วนะครับ โอ้ไม่น่าลงเลย อ่าฮะ จั่วครับ
เสร็จแล้ว
จั่วอย่างเดียว
เร่งเสียงเข้าไปให้มัน
อือหือ จบ turn ครับ ไม่ต้องใช้ mana อะไรสักอย่าง เดี๋ยวจั่วอีกนะครับ อ้าวทำลายอาวุธทิ้งไปแล้วปะโถอ๋อ ตาย จั่วครับ
เสร็จแล้ว
รอ
ไม่ต้องห่วงสวยแน่นอน
อือหือ สามทั่วสนามแล้วก็ฮิวสี่ แจมแจมไป คอยลงมาแล้วแบรนด์
ไม่ว่าอันตรายแค่ไหนข้าก็จะออกผจญภัยเพื่อค้นพบ
แบรนด์บอลเบรียสอะ จั่วอีกครับ
เสร็จแล้ว
จั่วไปอย่าไปแคร์
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรายึดถือ
เข้ามาหาใช่กลัวไม่นะครับ ไล่สี่ไปเลย การ์ดเก้าใบเหรอ จั่วอีกใบนกไม่จั่วแล้วมั้ง จั่วก็ได้นะ เอ่อ เทิร์นหน้าเทิร์นแปด Let's go เก้าเก้า การ์ดเรามีสิบใบนะครับพอใช้ปุ๊บก็เหลือเก้าแล้วก็ลงตัวนี้ออกมา เรียกแมงมาเคลียร์บอร์ด ดีครับเจ็บอีกแค่สอง แล้วเขาก็ผ่าน แล้วเราก็ระเบิดเด็กของเราไปเลย
ใครขโมยการ์ดไปเนี่ย
ลงเลยครับไม่สนนะ เขาต้องฆ่าเราให้ได้นะครับภายในไม่กี่เทิร์น
อยากเผชิญหน้ากัน
ดีครับรีโนไป อือหือ ลงฮิวก่อนไหมตัวตัวนี้เอา นี่ก่อนไหม เอ่อ movement ครับก่อน มอบหกหก ยิงหกให้ทั้งหมดโหเจ็บอีกอะดิ อืม สับเข้าไปใน deck ครับแล้วก็ลง
ห้ามเข้ามาใกล้กว่านี้
ยั่วยุมา เหลือแปดเท่านั้นนะครับแต่เรายังมีฮิวอยู่นะไม่เป็นไร ฮิวด้วยป๊อปก้าผู้เน่าเหม็นนะครับ
ข้าจะไม่พูด
ว่าไงล่ะ อือ ชุบชีวิตปีศาจไม่มีแล้วนะครับ จั่วการ์ดจั่วไปครับเสียดายนะครับของสองอย่างที่เราอยากใช้นะครับโดนทำลายทิ้งไปแล้ว จั่ว minion ไม่มีประโยชน์อันนี้อ่ะลงมาตีฮิว เวท อะไรเนี่ยเวทเฟลไม่มีด้วยรีโนก็ยังไม่จำเป็นครับลงนี่ก่อน
ไร้ความสำคัญ
ตีฮิว ฮิว ตีหน้าจบ turn ครับ อีกสอง turn เท่านั้น อีกสอง turn เท่านั้น เรายังมีเอ่อรีโนอยู่บนมือด้วย ฆ่าซีรีแอกเราตาย เข้าไปใน deck เรียกมังกร หลายอย่างไม่ใช่เพิ่มมังกรโอ้โหเอากลับขึ้นมือครับ
ของเวลา
แล้วก็ลงระยาง ลายเจ็ด บัฟโอ้บัฟทั้งหมด
ห้ามเข้ามาใกล้กว่านี้
เรียกมินเนี่ยนออกมาอีก ค้นพบการ์ดนะครับ ฆ่ามินเนี่ยนเรา ยิงมินเนี่ยนเรา จบ turn จั่วการ์ดไม่จำเป็นนะใช้นี่เลยรีโน
อยากเผชิญหน้ากัน อีกฝ่ายคือข้า
หายไปให้หมด ยิงหน้าไปครับ จบ turn อีกหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับ เจอวงล้อแล้วเข้าไปแล้วอีก turn เดียวตาย เขาต้องฆ่าเราให้ตาย turn นี้นะครับ ซึ่งยากมาก เรียบร้อยครับตายซะ buff minion ใน deck
ข้าไม่ยอม
เรียบร้อยยอมแพ้ไปเลยนะครับ ปั๊บปะเบอผ่านไปหนึ่งตา Hunter
เจ้าขวางทางข้าอยู่
หลีกทางให้ข้า
Demon Hunter เก็บวงล้อเข้าไปเลยนะครับ ต้องเอาตัวรอดนะครับ มาแล้ว
โดสเดียว
มันโดน nerf ด้วยนะ
รักษาได้
อาวุธเป็นค่าร่ายสี่แล้วนะครับ ก็ดีสมน้ำหน้านะครับ
ปรับจูนสมบูรณ์แบบ
ยิงไปก่อนนะไม่ได้เจ็บเยอะ ลงนี่นะครับ เอายังไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะเขาจะเขาจะ nerf แล้วนะครับเป็นไล่สี่แล้วนะ โอเค
ของเล่นชิ้นนั้นสร้างมาเพื่อข้า ข้าเหมาะกับเจ้าที่สุด
อือหือ ได้พินนะครับ ไม่รอแล้วพินเพลิน เอามาหกหกมาก่อน ตายไปซะ เหลือยั่วยุไว้นะครับ การ์ดเต็มมือเหรอ
ดีกว่าไม่มีอะไรให้ดื่มจริงเหรอ
เข้ามาอีกสอง อือพินมีสองอันด้วย ยิงสามทั่วสนามล้างบอร์ดไป อัลลาลาลาเจ็บนะเนี่ย เจ็บเยอะเลยเนี่ย
ไททันต้องเจอความโกลาหล
อือหือ อ่าฮะ มียั่วยุไว้ก็อุ่นใจนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มฮิวด้วยใช้ไอ้นี่ฮิว พาเหล่า โอ้โหคิวทั้งหมดด้วยนะครับ อือหือ จั่วการ์ดสองใบ
จะไม่หยุดตามล่า
เอายั่วยุออกมาก่อนดีกว่า เหลือสามเองนะฮิวก่อนไหม ฮิวสามก็เอานะครับ เหลือหกจะตายไหมเนี่ย หนึ่ง พอดีเป๊ะ
เหลืออะไรนอกจากพลังแน่
ฝากไว้ก่อนเถอะแล้วเจอกัน
โถเอ้ยโดนล้างบอร์ด
แชมซี
วอริเออร์
พบกับอี
แจ๋วเลย
ที ซี
วอริเออร์
ไหนส่งเสียงกันหน่อยสิ ว้าวว้าวว้าว
ถ้าวอริเออร์
หลีกทางให้ข้า
เราไม่เอาเลยนะครับสามใบนี้นะครับเราต้องการวงล้อมรณะ มาแล้วถูกต้อง วงล้อขึ้นมือถือว่าดี เพราะเจอกับ Warrior เราต้องวงล้อนะครับ ไม่เน้นชนะด้วยการตีอยู่แล้วถ้าเจอกับ Warrior ต้อง เน้น ชนะด้วยวงล้อ จั่วเลยครับ
เสร็จแล้ว
เทิร์นสามก็จั่ว เขาหล่อหลอมการ์ดไป อุ๊ย ลงเลยละกัน ไม่จั่วแล้วนะครับจั่วอันนี้ได้พอดีลงหลอมเจตจำนง อืม จั่วก่อนครับ เขายังไม่ทำอะไรเนี่ย ไม่ต้องรีบนะครับแล้วค่อยลง
ประกาศประ
จั่วมินเนี่ยนจู่โจมขึ้นมือหนึ่งใบเพิ่มกรอ โอเค เทิร์นห้าแล้ว เสกแมงทีคะ แปดแปดไป ตี minion ทิ้งนะครับเมื่อกี้ใช้การ์ดเวทมนต์ร่ายสี่พันธสัญญาตรอกมืดเรียกมารที่มียั่วยุนะครับ และมีค่าพลังเท่ากับจำนวนการ์ดในมือเรานะก็มาเลยแปดแปดส่วนใบนี้นะครับโลงหลอมเจตจำนงก็เลือก minion ฝ่ายเราหนึ่งตัวเรียกยักษ์ที่มีค่าพลังเท่า minion ตัวนั้นและจู่โจมก็เรียกตัวนี้ออกมา turn หกเราจะใช้ดูมคินนะครับ ฆ่า minion เราอ่าฮะ คอย หาการ์ดเวทมนต์ขึ้นมือ เพิ่มโล่จั่วการ์ด สับการ์ดเข้า deck งูตัวนี้นะครับ จังหวะนี้เราดูบคินนะครับดูดมานา แล้วก็ตีเข้าหน้า turn หน้าเราจะวงล้อไปเลย ไม่แคร์ อะไรทั้งนั้น ถึงแม้จะไม่มีการ์ดที่สับเข้าไปใน deck เวลาเราหมดแล้วก็ตามนะครับไม่เป็นไร จั่วการ์ด ยิง minion เรา ใช้เลยครับวงล้อมรณะ
ใครขโมยการ์ดไปเนี่ย
ตีหน้าครับจบ turn นับไปเลยเพื่อนอีกสี่ turn เท่านั้นนะครับเพราะเลือดเรายังเยอะแถมยังมีฮิวด้วยจากป๊อปก้าผู้เน่าเหม็นไม่น่าจะตายง่ายๆ
ลาแล้ว
เรียบร้อยยอมแพ้ไปเลย
อยากให้ข้าสอนอะไรไหม
พอดูอิด
หลีกทางให้ข้า
ดูอิด ออกไปครับสามใบนี้ยังไม่ใช้นะครับเก็บอันนี้ไว้อันเดียว พันธสัญญาตรอกมืดนะครับ แต่ไกลถ้าจั่วมาก็ไม่ดีเท่าไหร่นะมีได้เคลียร์บอร์ด ไม่เป็นใครไม่เป็นใครไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารีบจั่วนะ กับดรูอิดอ้าวซิมโฟนีขึ้นมือจบ turn ไปก่อน ยังไม่รู้เป็น deck อะไรนะครับ
ข้าได้กลิ่นทองในแม่น้ำตรงนั้น
หา combo หรือเปล่า combo คอมจอยหรือเปล่า คอมโบคอมจอยหรือเปล่า มีใบจั่วแบบนี้อาจจะเป็น deck combo นะครับยิงเวททีเดียวตาย เป็นแบบนั้นเราต้องรีบวงล้อมรณะนะฮะหรือไม่ก็ลงมาเอาบอร์ดชนะให้ได้ อ๋อ ลงเสือมาโอเคลงเสือมาอย่างนี้อือหือ คิวบอร์ดไปก่อนนี่ตับตับตับ ฮิว ตอนนี้พลังโจมตีของฮีโร่เขาจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ มาแล้วเสืออีกหนึ่งตัวเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาอีกเป็นสี่แล้ว เขาอาจจะตีทีเดียวตายได้เลยนะอันนี้ก็อันตรายอยู่ โอ้ อันนี้บอกว่าพลังฮีโร่ของเรากลับมาใช้ได้อีกครั้งเมื่อพลัง หรือพลังฮีโร่ครั้งถัดไปจะมีค่าร่ายเป็นศูนย์มีพลังฮีโร่เป็นศูนย์ครับตอนนี้ ไปไหนขึ้นมืออันนี้ดีกว่าเผื่อฮิวด้วยนะครับเอาขึ้นมือมา ทำลายการ์ดไปสองใบ ยิงทิ้งไปก่อนแมงตัวเล็กๆตายไปซะ วงล้อยังไม่มานะครับวงล้อมรณะเรายังไม่มา พลังฮีโร่เขาเป็นห้าแล้วนะ ร่ายศูนย์ ตีเราสิบเลยทีเดียวโอ้โหรายกาจ
แวววาวมีดีแค่เอาไว้
ยิงด้วยห้า อ่าฮะ เราคงต้องใช้ป๊อปก้าผู้เน่าเหม็นก่อนละกัน รับถังสลาดขึ้นมือนะครับ ฮิวก่อน ฮิวขึ้นมา อือหือ เพิ่มพลังเกราะนะครับทีนี้ ไม่ตายอะดิยิงสี่อ่ะ ยิงอีกสี่ไปเลยตีเราห้านะครับอือหือ การหมดมือนี่หว่าแบบนี้ก็ดีเลยนะครับจั่วไหม จั่วดีรออะไรไม่ลงรับดูมคิน อุยา โยยุมาก่อนนะไม่สนแล้วมาโยยุ แปดแปด <coughs> อือหืออือหือ จั่วการ์ดไม่ให้จั่วค้นพบเวทนะครับขึ้นมือไป เอาโล่มาก่อนนะป้องกันถึงจะไม่ได้ combo กับลงหลอมก็ไม่เป็นไรนะครับขอลงมาก่อน ไม่อยากเจ็บอีกนะครับโดนตีทีละห้าเหนื่อยเหมือนกันนะ นี่ไงล่ะ พลังฮีโร่ไงล่ะ ปาบตีเข้านี่ไปนะครับ โอ้โมโหหนักหน่วง เอาเสกปีศาจขึ้นมาแบบนี้ก็แจ๋วเลย ปีศาจครับตีการ์ดเวทมนต์นะร่ายสอง end game ชุบชีวิตปีศาจของเราที่ตายล่าสุดพอดีตัวที่เราตายเป็นมารที่เราเรียกออกมานะครับ ก็มาเลยเสกปีศาจออกมา นี่ด้วยฮิวด้วยเลยนี่ ตอนนี้อยากได้วงล้อมากเลยนะครับแต่อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะแปดแปดสองตัวนี้ก็อาจจะจบเกมได้แล้วนะครับตีหน้าตีหน้าเนี่ย แทนที่การ์ดบนมือนะครับจากการ์ดในอดีตของ Hearthstone ขึ้นมือไป อ่ะค้างคาเราตีหน้าเขาแน่นอนแล้วนะครับสิบ สิบหกเนี่ยตับตับเข้าไปเลย กดดันให้เธอหน้าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง พลังฮีโร่ได้เกาะสาม พลังฮีโร่มา ไม่ตีโอเคครับ เราฆ่ามันทิ้ง ตายไปซะ จั่วด้วย กดดันครับเทิร์นหน้าเนี่ยเขาต้องทำอะไรสักอย่างนะไม่งั้นจะโดนตีตายเลยนะครับ ดูมคินไม่ได้ใช้ตานี้นะจังหวะไม่มีนะ จังหวะไม่ได้ กดดันก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าการ์ดที่เขาสุ่มขึ้นมือนะเป็นอะไรบ้างนะ ต้องไม่ให้โอกาสเขาเล่นคอมบูคอมโบอะไรพวกนี้นะครับนี่แหละ ลงปตีนี่แหละ แล้ว turn หน้าโลงหลอมเราจะเปิดด้วยนะครับ
มีความลับรอให้เราค้นพบอยู่
แบลนซ์ คำรามสู้ศึกนะครับจะมีผลสองครั้งนะครับ ดูซิเขาจะลงอะไรอะ แช่แข็ง แช่แข็ง ใช้เวทลดลงสองนะครับ ลงมาจั่วคนละสี่ใบ
เมืองข้าเต็มแล้ว
สุบไอสับมินแดนเข้าเด็กนะครับแล้วก็เอากลับขึ้นมือ ลงมาอีก อุ้ย วงล้อโดนทำลาย
ข้าเต็มแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะนี่เลยยิงสามทั่วสนามไปก่อนบอมให้หายไปนะครับ อยากฆ่าด้วยตัวนี้ทำยังไงดี ลงนี่ไหม นี่ไหม ได้อะไรนี่ จั่วมินเนี่ยนเรียกคืนชีพมา เราก็ลงรัวๆไปเลยดีกว่า เสกมินเนี่ยนมารัวๆ
เจ้าถือหมดนี่ไม่ไหวหรอก
เหลือแค่เจ็ดต้องเคลียร์บอร์ดด้วยนะครับ ยึกยักยึกยักนะครับ เอ๊ะจะมีทางรอดอยู่เหรอ ดูอิดเคลียร์บอร์ดไม่น่ามีนะ เหลือเป็นการ์ดที่เขาได้ขึ้นไปอาจจะมีเด้งขึ้นมือหรือเปล่า เด้งขึ้นมือทั้งสนามอะไรเงี้ยมีไหม จั่วการ์ด จั่วมาครับ นี่ไงเด้งขึ้นมือทั้งสนามนะไม่เป็นไรนะครับ เหลือหกหนึ่งอยู่
ข้าเต็มแล้ว
ดีเลย ถ้าเราก็ใช้ รีโนไปเลยไม่สน เปลี่ยนพลังฮีโร่เป็นยิง
ไม้ใหญ่ล้มเพื่อให้เมล็ดพันธุ์เติบโต
อ่าเรียบร้ อย ปั๊บปะระเบอจบลงมาแล้วผมสำหรับวอร์ล็อควงล้อนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ